สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาดูบ้านเช่าค่ะ พิกัดบ้านเช่าหลังนี้จะอยู่ที่หมู่บ้านหลังคาเขียวนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะอยู่ใกล้ ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่าย อยู่ใกล้สนามรถแข่ง สนามช้างนะคะ ห่างจากสนามช้างประมาณ 4 กิโลค่ะ บ้านหลังนี้เป็น บ้านที่ลูกค้าซื้อมาแล้วรีโนเวทนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้2คัน จริงๆ3คันก็จอดได้แหละ เป็น2ห้องนอนนะคะ1ห้องน้ำ ติดแอร์ไว้แล้ว1ห้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ มีเตียงที่นอน1ห้องนะคะ ให้เช่าเดือนละ 5,000 บาทนะคะ ห่างเมืองบุรีรัมย์ประมาณ10กิโลค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ แล้วก็จะเป็นครัวมาด้านนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้ว โอเคค่ะ ใครหาบ้านเช่าอยู่ราคาประหยัดนะคะ สามารถติดต่อที่ Praw Property ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ